พรมเช็ดเท้าสร้างสรรค์ วิธีทำ 1. นำเศษผ้ามาซักทำความสะอาด 2. ทำความสะอาดกระสอบป่าน 3. นำเศษผ้าที่ซักทำความสะอาดแล้วมาตัดขนาดกว้าง 1-2 นิ้ว ยาว 5 นิ้ว 4. ตัดแบบกระสอบป่าน ที่ทำความสะอาด เช่น แบบรูปหัวใจ แบบสี่เหลี่ยม หรือแบบวงกลม 5. นำกระสอบป่านที่ออกแบบแล้วมาเนาเก็บตะเข็บโดยรอบเพื่อความทนทานต่อการใช้งานของผ้าเช็ดเท้า ก่อนนำไปขึ้นรูปแบบให้สวยงาม 6. นำเศษผ้าที่ตัดไว้สอดเข้าช่องตาของกระสอบป่าน โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเป็นตัวช่วยแล้วมัดให้แน่น โดยจะเก็บด้านขอบข้างให้เต็มก่อน 7. สอดผ้าเข้ามาด้านในจนเต็มตามแบบที่ต้องการจนเสร็จ 8. นำไปใช้งานตามอาคารในโรงเรียน 9. ทดลองใช้งาน 10. ออกจำหน่ายพรมเช็ดเท้า โดยจำหน่ายให้คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน หรือผู้ที่สนใจ โดยจะจำหน่ายในราคา ผืนเล็ก 29 บาท ผืนกลาง 69 บาท ผืนใหญ่ 99 บาทค่ะ